เอาเลย เอาให้เต็มที่พ่อเป็นกำนันเนี่ยเอากูเต็มที่เลย เอาเลย ยิ้มไหม
โอเคโอเคยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยลูก
หน้า มึงก็ยิ้มได้อ่ะ
ครับผมอะไรนะลูกเหยียบหัวเหรออ๋อได้
ไอ้แน็ก ไอ้เหี้ยไอ้ขาวไม่ได้คิวเอาชี้หน้ากูทำไมเนี่ย ไอ้โป๊กเลยมึงกูถามจริงมึงวันมึงเยี่ยวถึง2 ลิตรป่ะวะ กระเจียวไม่มีอะไรบ้าเลย
สนุกสนานกันไป
สนุกสนานกันไปนะครับขอบคุณน้องโป๊กด้วยครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องด้วยนะครับขอบคุณมากลูก
ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องโฟงนะ
จริงๆก็ตั้งใจจะไม่ได้ลิเกแต่พอดีผมไปงานศพ
งานศพพ่อมึง
ใช่ครับพ่อผมกูจะไม่ตายดิ ศพของคุณย่าของพี่เอชยานะครับก็ถ้าใครว่างนะครับวันพฤหัสนี้นะครับก็
เอ้ยไอ้หนู
จะเผาที่วัดโพปั้มใช่ไหม
ถ่ายให้หน่อยถ่ายพี่หน่อย
วัดโพปั้มใช่ไหม วัดโพปั้มครับก็ประมาณ
ไลฟ์สดให้พี่
4 โมงเย็นนะครับก็ไปรวมตัวที่วัดได้นะครับ
ฮะ นั่งไลฟ์สดตรงนี้แหละนั่งเลย
ไปไว้อะไรให้กับครอบครัวพี่ชัยนะครับวันนี้ก็ตั้งใจมาช่วยพี่กิติกรอยู่แล้ว
นั่งไลฟ์
ผมพี่ชายสุดที่รักนะ
นะครับผม ไอ้เต๋าไอ้ออกมาเนี่ยเต๋าวันนี้เนี่ย มาเต๋ามาเต๋ามา
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเพื่อนมาหน่อยมา
เดี๋ยวมาเสียงมือให้กับน้องๆทีมงานศรราม น้ำเพชรหน่อยฮะ มาลูกมา เต๋ามึงมาดีแล้วมึงพาพ่อกูอยู่มาข้างหลังก่อน
ไอ้ลูก มึงให้กูออกมาไหมเนี่ยพี่
ออกมาไงจะตลกเล่นกันสนุกสนาน
อยากเล่นอันนี้
อะไรนะ
อยากเล่นอันนี้
อ้าวไอ้เหี้ยมึงก็นั่งดิ
เอาไว้ กูคนตีดิ กูคนตีดิ
มึงรู้ไอ้เหี้ยคนตีไม่หายตัวโดนอะฮะ
เออตัวเนี้ยฮะ
มึงไม่เห็นเหรอเมื่อกี้คนหากูน้ำตาไหลเลยเชียว
เล่นมาหลายปีแล้วเป็นตัวฮาตลอดอยากเป็นตัวไม่ฮามั่ง
เออให้น้องมาหน่อยนานๆเจอน้องทีไว้ให้น้องมาหน่อยไว้
เอางี้ว่ะไอ้เต๋าถ้าไม่เมื่อมึงมาเนี่ยเอาเนี่ยยืนเลยยื
ทำไม
นสามคนไอ้นั่นมา มึงเนี่ยกูสามคนเนี่ยมึงอยากตีใครกูให้มึงเลือกเอามึงเลือกเลยมึงอยากตีใครเดี๋ยวกูให้ตี
เอาคนที่ ตีจากคนนี้ได้ไหมเนี่ย
ไอ้ที่เดี๋ยวสั่ง
เราตีใครดีวะ
จะตีใคร
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยแล้วแต่อาจารย์เลย
ตีเอโน่
ตีโน่
ตีเอโน่
ไอ้โน่ไปนั่ง
ผมลูกศิษย์อาจารย์นะอาจารย์
ไป
มึงเป็นลูกศิษย์กูเมื่อไหร่
นั่งเลย
ตอนป .5 ไงอาจารย์บนห้องอ่ะ
ฮะ
จำไม่ได้อะตอนป .5 บนห้องอ่ะ
กูไปทำอะไร
ลีลาลักษ์อ่ะ
ไปทำหาวะ ฮะ
อาจารย์ฝนเดือนหกให้น้องเต๋าหน่อย
ไอโน่ ทำไม
พอมีผมมันตื้อๆนะ
ไปกินข้าวกัน
จะไปแดกที่ไหนเมื่อกี้
เรือเบาเว้ย
ดึกป่านนี้แล้ว
ได้รู้ว่าพระเอกนี่ก็เล่นตลกได้
เล่นตลกได้เอางี้ดีกว่ามาครบแล้วใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเอาไอ้พวกนั้นด้วยเข้าแถวเลยจัดแถวเลย
เอาเลย
เอาเรียง
จัดแถวเลยเข้าแถวนะเข้าแถวไอ้พวกอยู่ท้าย
เลย
อยู่นี่อยู่ด้วยเข้าแถว ผมอยากจะรู้ว่าวันนี้ทั้งหมดมากันกี่คนหัวแถวนะ หัวแถวนะทำไมไม่นับอ่ะ นับด้วยดิ
นี่มึงตีหัวกูนี่กูเน็กกี้เดอะคอมเมเดี้ยนะมึงตีหัว
มันไม่ใช่พ่อกูไม่เป็นไร
เมื่อกี้มึงบอกว่าอะไร
หัวแถวนับ
และใครยืนหัวแถว
กู
มึงก็นับเลย
ไอเวรไม่เกี่ยวกูนะเอาแต่มึงหัวแถวนับ
หนึ่ง
ดังๆดังๆนับแบบใช้ชาติทหารครับ1 2 3 4 1 2 3 4
ครับผมหนึ่งหนึ่งสองครับ
เดี๋ยว มึงแบ่งเพื่อนนับบ้าง หัวแถวนับ
หนึ่ง
อะไร หนึ่งอย่างเดียว
เออ
หนึ่งอย่างเดียว
หนึ่งอย่างเดียว
ไม่ใช่หนึ่งเฉยๆ
หนึ่งเฉย
ไม่เกี่ยว โอ้ยเวร
ๆกูขอยึดตัวนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ หนึ่ง ได้ไหม
ได้
นับ
หนึ่ง
ตัวจู หนึ่งไปเลย
โป้ให้นะกิตติกรโป้ให้นะ
หัวแถวนับ
หนึ่ง
สอง
สาม
เฮียเก่งเลย
ทหาร
นับ
หนึ่ง
สอง
สาม
ต่อไปนับเป็นภาษาอังกฤษ หัวแถวนับ
วัน
คุณนี่ตลกอินเตอร์ ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บตอบปุ๊บ
ถามปั๊บถามปุ๊บปั๊บตอบปั๊บปุ๊บภาษาอังกฤษ
วัน
ไอ้ มึงเก่งกูชอบ
นี่มึงชอบกูกระโดดเหรอเนี่ย
กูเอาคืนกูช่วยกูเอาคืนแล้ว หัวแถวนับ
เต๋าแรกที่
อะไรอยู่เฉยหัวแถวนับ
หนึ่ง
หนึ่งไหนหัวแถวนับ
วัน มึนหมดแล้วเนี่ย
ยืนยืนเฉย อยากเล่นด้วยเหรอโถเล่นพวกกูทุกวันไอสัตว์ว่างงานไงพวกมึงอะ หัวแถวนับ
วัน
วับ
วัน
Two two
วัน
two.
ไวไวไว โอ้ยเฮียมันโอ้ย โอ้ยเฮียกูใจหายทุกทีกูเดินมาเนี่ย
ทำไมวะ
กูตกใจเฮียพระวันไหนใส่สีแดง กูช็อตทุกทีเลย เอ้ยอย่ายุ่งอยู่เฉย
อ๋อแล้วไปก็ไปขึ้นเงิน
ชอบ เฮียเดี๋ยวกูจดย่อของตัวเอง หัวแถวนับ
วัน
พอไหน
เฮ้ยเฮียสุดที่รักนะเว้ย
สุดที่ไหนไม่เกี่ยวที่
สุดที่รักนะเว้ย
นี่คณะกิตติกรเป็นใหญ่สุดที่รักไม่เกี่ยว
สองเทพบุตรที่รักนะมึง
นี่เกใครวะกูไม่เคยได้ยินชื่อเลย
โคตรโจ๊กมันหล่อโจ๊กมันหล่อ
เออไอ้ห่าไปดูให้ได้เว้ย อะไรวะใครเฮอะไร หัวแถวนับ
หนึ่ง
หนึ่งไหน วัน
วัน
วับ
วัน
Two.
นี่
ไอ้โฟ
ไม่ต้องบอกเลยไม่ต้องบอกเลยภาษาอังกฤษอ่ะ
จริง เป๊ะเลยเหรอ
เออ
จริงต่อไปภาษาจีนเอาละให้แม่งงงไอ้โฟมึงงงมึงงงภาษาจีนหัวแถวนับ
เจ็ด เจ็ด
คุณได้เลยเหรอยังหนึ่ง
เจ็ด
หนึ่ง
เจ็ด
สี่
สี่
อ้าวทำไมสี่เหมือนกันอะ
เอ้าก็ภาษาจีนสี่ภาษาไทยก็สี่เหมือนกัน
เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันครับ
ยังหนึ่ง
เจ็ดเจ็ด
หนึ่ง สี่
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 ถูกแล้วอ่ะ
ก็ถูกแล้วกูว่าอะไรอะกู
แล้วมึงเถียงกูทำไมอ่ะ
อยากตีไม้อยู่กับกูใครจะทำไมอะ หนึ่ง
หนึ่ง
อะไร
พากูรวนหมดแล้วเนี่ยเอามาเอาใหม่เอาใหม่
ภาษาจีน
เจ็ด
หนึ่ง
หนึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
มือใจเย็น
อ๋อ1
7
1 4
7 4
10
จับ
1
7
1
7
4
4
10
จับ
1 1 1
7 7 7
4 4 4
4 4 4
1 4 1
7 4 7
เฮ้ย1 4 1 10 10 10
7 4 7จับจับจับ
เฮ้ยโอ้โห เฮียตั้งคณะออกจากคอมเมดี้ มือกูสองคนเล่นกันโป๊ะปะโป๊ะปะ
ตีอะไรเหี้ยกูมึนว่ะ
ไอ้
แล้วกูเข้าได้ยังเนี่ย
เดี๋ยวนี้อยู่กัน ภาษาจีนหัวแถวนะ
เจ็ดเนาะ
มา
สี่
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
มันจำเมื่อกี้มันจำเมื่อกี้
จำเมื่อกี้เหรอ
รู้ จำไงจำ
ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
77 จังหวัด
ให้เอ่ยจังหวัดที่ลงท้ายด้วยบุรีมาคนละหนึ่งจังหวัด คุณ
บุรีรัมย์ไหนล่ะ
ลงท้ายด้วยบุรีคุณ
สุพรรณบุรี
เฮ้ย
สิงห์บุรี
สระบุรี
สุรินทร์บุรี
ไอ้ โอ้ยงามไส้ไอ้โฟกไม่มีสุรินทร์ไม่มีบุรีลูกสุรินทร์ไม่มีบุรีเข้าใจไหมลูก
เออ เออ
น้อง
สุรินทร์ไม่มีบุรี
มันแถมให้น้องมันแถมให้
แถมให้เหรอ
ถือว่าผ่าน
เออมึงนี่เหมือนจะฉลาดได้โฟก ต่อไป ให้คุณเอ่ยจังหวัดที่ลงท้ายด้วย ธานี คุณ
ปัตตานี
อะไร ไม่ได้งั้นเปลี่ยน จังหวัดที่มีสามพยางค์ สามพยางค์สามพยางค์นะคุณ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ได้ คุณ
นนทบุรี
นนทบุรีสุดยอดคุณ
สุโขทัย
เยี่ยม
กทม
ไอ้พวก เขามีแต่กรุงเทพมหานครกทมก็ได้เหรอ
ได้ดิก
ได้เหรอ
ก็ได้ดิ
ทม
ได้
เออมึงได้กูก็ต้องได้แล้วที่ลูกกำนันด้วย ต่อไปสองพยางค์คุณสองพยางค์คุณ
พังงา
พังพร
พังไหน พังงา
พังพรไปกัดกับพังงา
กลายเป็น
พัทลุง
นี่สองพยางค์เฮีย
พัทลุงไหน
ม่วงจริงมึงเนี่ยเอาใหม่คุณ
พังงอน
พังไหน เฮ้ยอย่าดิ้นดิเดี๋ยวพี่เหนื่อย
พังงา
คุณ
ภูเก็ต
อุทัย
อุทัยพ่อมึงดิ อุทัยธานีไอเวน
ไม่มีธานีไม่ได้เหรอพี่
ไม่มี สองพยางค์คุณ
พังงา
พิจิตร
กรุงเทพ
ไปอำเภอ มึงนี่มั่วหมดต่อไปหนึ่งพยางค์ หนึ่งพยางค์ หนึ่งพยางค์นะครับคุณ
เลย
เลยไปไหนวะ
จังหวัดเลย
อ๋อคุณ
เลย
ตาก
น่าน
นนท์
ไอ้ฮกไอ้ฮก เขาเรียกนนทบุรีลูก เขาเรียกนนทบุรีไม่ใช่เรียกนนท์เฉยๆเข้าใจป่ะซื้อทุเรียนก็เคยที่มึงแดกทุเรียนนนท์ทุเรียนนนท์ ไม่เกี่ยวเข้าใจป่ะคุณเก่งภาษาไทยหรือเปล่า
ผมเก่งมากครับผม
ถ้าเก่งภาษาไทยคุณเอาคำนี้ไปพูด
คำไหน
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะกูเล่นหมดเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเดี๋ยวพี่ปุ๊กมาโป้ยเล่นอับดุล
และคณะเรา
ไม่มี ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะคุณพูด
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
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 สุดยอดไปยืนท่องตรงนู้นครับ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
คุณเอาคำนี้พูด เอา
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดู
เบาๆ เบาๆ
โอ้ย
มึงเบาๆหน่อยดิ
ฟังอยู่
จริงเบาๆดิเขาทำสมาธิอยู่ครับผม
เดี๋ยวกูบอกไอ้เต๋า เข้าใจป่ะ
โอเค
มา
เด็ด ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูคุณเอาคำนี้พูดเด็ดดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
เด็ดดอกจำปู
จำปี
เด็ดดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
สุดยอดไปยืนท่องตรงนู้น
ได้คำไหนผมขอคำแบบ
เด็ดดอกจำปี
กูมีไม้ขัดแตะ
เสียบหู
ได้เปล่าไอเด็กดอกจะปูอ่ะกู
มึงเสียบหูไหมมึงเสียบหูไหม
ไม่มีเสียบหู
คุณเอา
มึงไง
กูมีแต่ไม้ขัดแตะ
และ
เอาไม้ขัดแตะมาเสียบหูกู
โอ้ยอย่าไปเสียบได้ไงจะบ้าเปล่า
ไม่ได้อยู่
โถยหาไม่ได้หรอกเชื่อกูเลย
เบาๆมึงเสียงดังทำไมเนี่ย
ฮะ ไม่ผมคุยกันกับเพื่อนกันไงไม่เคยอ๋อครับผมขอโทษครับเบาๆหน่อยผม
เบาๆ ไอ้เหี้ย
แค่
ตั้งใจ
พูด
ไหน
ฟัง
เบาๆหน่อยมึงสองคนพูดเบาไอ้เหี้ยหลวงพ่อจะมรณภาพแล้ว คุณเอาคำนี้พูด
นั่งประคองมุก
เฮียนัดหมอมีแก้ฝีแก้หียานัดหมอชิดแก้หีแก้ฝี
ยามัดหมอมี
ยามัดไหน ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หียานัดหมอชิดแก้หีแก้ฝี
ยานัดหมอมีแก้หีแก้
เฮ้ย ไอ้โน่ นี่ไงจิตมึงหมกมุ่นไง
มันลุก เอาใหม่
เอาดิ ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หียานัดหมอชิดแก้หีแก้ฝี
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หียานัดหมอชิดแก้หีแก้ฝี
สุดยอดดูท่าตรงนู้น
ได้เลย ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้
เอาคำนี้ไป เช้าปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
เช้าวันดีดู
อะไร แค่เป็นคดีไม่ใช่คดีนะ ฟังนี่ลูกฟังนะเช้าปิดประตูโบสถ์
เช้าปิดประตูโบสถ์
เย็นปิดประตูโบสถ์
เย็นปิดประตูโบสถ์
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
เช้าปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์นะจ๊ะ อะไร ให้พูดเช้าปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์ เช้าปิดประตูโบสถ์
เช้าปิดประตูโบสถ์
เย็นปิดประตูโบสถ์ เช้ามันยากใช่ป่ะมันยากป่ะ
ยากเปล่าพี่
งั้นเปลี่ยนใหม่เอาคำนี้พูดเอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาข้างหมูไปแย่หูหมีเอาข้างหมีไปแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมูเอาไปพูด ไอ้เหี้ยมองหน้าเหมือนจะต่อยกู มันยืนจ้องกูตาไม่พี่เลย
มึงไม่เอาของง่ายๆแล้ว
ระนองระยองยะลา
ระยอง
ระนองไหน ระยองระนองยะลา
ระยอง ระนอง ยะลา
พูดเลยไป
ระนองระนอง
โอ้ยไม่ชัดเจนมากเลยอีกที ระนองระยองยะลา
ระนองระนองระยอง
โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
เด็กแม่งเก่งอ่ะไหนมึงลองพูดดิเดี๋ยวพูดมาดิระยองระนองยะลา
ระยองไม่ได้
อะไร มึงพูดดิพูดดิ
ระนองระยอง
พูดดิ
ละปองระยอง
ปองไหนไหนพูด ไปนอนไป ไอ้เหี้ยสภาพเหมือน ใครเปิดขวดเหล้าทิ้งไว้เหม็นตลอดเวลา ระนองระยองยะลา
ระนองระนองระยอง
สุดยอดดีท่องนี้นะเข้าแถวครับ
มีพรสวรรค์มาเด็ก
เข้าแถวครับคำใครคำมันผมจ่อไม้ตัวนี้เป็นหลัก
คือผมต้องพูดคำที่คุณบอกให้ผมมา
ใช่คุณพูดคำว่า
และนองระยอง
อะไรของน้องคุณของคุณ
ไม้กระแตแหกแตดูดู
ของคุณ
เด็ดดาวจะปีเสียบหูอีปุ๊
คุณ
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิยานัดหมอชิไม่แก้หิแก้ฝี
คุณ
นอง ระนองระยอง
โอ้โหมึงสุดยอดเลย มึงเกิดมาเพื่อลูกกำนันแท้ๆ จังหวะสามช่ามาครับ ไปครับไป ผมจ่อปากใครพูดคนนั้นนะครับ
ครับผม ไม้กระแตะแหกแตะแหกดูดูแตะ ดาวจะปีเสียบหูอีปุ๊
ไม้ขัดแตะไหนของมึงอะไรตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย
ไม้กระแตะแหกแตะดูดูแตะ ปีเสียบหูอีปุ๊ไม้กระแตะแตะดู
อะไรของมึงอะไร
ไม่จบดิ
อย่าเพิ่งดิเขามึงดูไปดิ
ไม้กระแตะ แตะดอกจะปี
เสียหูอีปุ๊
อะไรดิ
ไม้กระแตะแหกแตะแหกดูดูแตะ
ดอกจะปี
เอาหมีไปยืนข้างหมู
อะไรนี่ นี่
ไม้กระแตะ
ของมึงเอาดิ แล้วดอกอะไรอยู่ไผ่ของมันเอาของมึงอะ เด็ดดอกจะไม่ใช่ของมึง ของมึงอะไรของมึงอะไร
เด็ดดอกจะปี
เสือของมึงอะไร เอาหมูไปยืนข้างหมี ของมึง อะไร
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิยานัดแก้หิแก้ฝี
ระนองระนองระยา
ถูกแล้ว
ระนองระนองระยาระนองระนองระยา
มึงฟังจังหวะบ้างไหมเนี่ย ระนองระยองยะลาระนองระยองยะลาอย่างนี้เข้าใจป่ะ
ระนองระนองระยาระนองระยา
เข้าแถว
ไม้กระแตะดูรู้แตะ
อะไรของมึงอะไร
ไม้กระแตะเด็ดดอกจะปี
ยานัดหมอมีแก้หีแก้
เอาดีๆเว้น เร็ว
จะรับหมอ แค่ปีแค่นี้ จะรับหมอจริงแค่ปี
มากแต่แหกแตกดู
เป็นคำได้ไหมเนี่ย
ดู ไอ้จอจะปีเสียหูอีปุ๊
จะรับหมอมีแก้
โอ้ยกูนี่จี้กันสุดขนาดมาถึงมึงพวกกูนี่งงตึ๊บตลอดเลย ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหว
พี่แต่เก่งมากเลยนะ
เก่งไหม
สุดยอดเลย
เสียงมือกับน้องโฟงหน่อยฮะขอบคุณมากน้องชาย พี่ตีก็กระเท้าแหย่ก็เล่นลูกนะ ไปบอกพ่อเนอะเปิดทางให้กูออกจากวัดด้วย ขอบคุณนะฮะขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณน้องเต๋ามากขอบคุณ
พี่ตีครับ
พี่ กิติกรขอบคุณพี่น้องชาว จังหวัดอยุธยาท่านเลยนะครับผู้เดินรวมๆแล้วกันนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณที่เมตตาลิเก
ครับผม
อย่างพวกเราครับขอบคุณพวกเราเป็นศิลปินเราก็ไม่ทิ้งกันครับขอบคุณทุกท่านครับที่ยังเมตตาและยังรักพวกเรา
สิ
มาชมกันทุกคืนครับที่นี่มีความสนุกสนานครับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ลิเกก็ไม่มีใครมีงาน
มันเป็นช่วงหน้าฝน
ใช่ไหม
ครับ
ช่วงหน้าฝนนะฮะจะเป็นลิเกที่มีชื่อหรือไม่มีชื่อช่วงนี้มันหน้าฝนครับเจ้าภาพเขาก็ไม่ได้หาแต่ถามว่าที่เรามาเนี่ยเราไม่ได้มารีดไถหรือมาอะไรพวกท่านแต่เราต้องการที่จะหล่อเลี้ยงให้วัฒนธรรมอยู่กับประเทศไทยต่อไป
ใช่
ครับผม
ศิลปินพ่อแม่พี่น้องพวกเราที่ยังอยู่ด้วยกันเพื่อนพี่น้องที่เป็นลิเกถ้าหากว่าเราไม่ทำแบบนี้เขาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรถามว่าอาชีพอื่นทำได้ไหมก็ทำได้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะอนุรักษ์เอาไว้
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณพี่ตินะพี่นะที่อุตส่าห์เอาสิ่งดีๆมามอบให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอยุธยา
ครับ ถามจากใจถ้าหากว่าพี่เนี่ยไม่เล่นลิเกพี่จะทำอะไร
ขายม้า ครับผม
หมาหมุน
ม้าดูดเนี่ยนะครับ
โอ้ย
ครับผม
ก็สื่อสารศิลปะ
ก็อย่าไปอยากจะบอกว่า
วัฒนธรรม
<coughs> บางท่านมาดูถูกลิเกว่าเฮ้ยลิเกมันเล่นแบบเนี้ยมันดูไม่ดีมันเหมือนมารีดไถเงินกันอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ครับเราไม่ได้มารีดไถเราเอาศิลปะวัฒนธรรมไทยมาแลกกับเงินของท่านนะครับอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเรามาแบบรีดไถอะไรกันมันไม่ใช่
ใช่ครับ ครับ
เราถามว่าถ้าเกิดท่านหาเนี่ย 7-8 หมื่นกิตติกรเนี่ยเอาไปหางานปี 7-8 หมื่น ท่านจะจ้างวะนะแต่ท่านเสียเงินแค่20 บาทซื้อพวงมาลัยให้ศิลปิน นี่มันคุ้มแค่ไหนนะครับฮะมีจิตสำนึกบ้างไหมมีจิตสำนึกเขาบ้างไหม
เอ้ย
ไปว่าเขาทำไมแรกๆก็ดีอยู่นะ
กูเป็นคนขึ้นง่ายไง
มึงจะขึ้นทำไมล่ะมันก็พูดก็ดีอยู่แล้ว
มันโมโหพูดมันโมโห
จะบอกอะไรเขา
คือผมก็
มาดูก็ดีอยู่แล้วมาดูพวกเราเนี่ย
คือพ่อเป็นลิเก
เออ
พ่อเคยไปปีพี่อย่างเงี้ย
เออ
แล้วเขาโดนด่าไอ้ลิเกขอทานลิเกมันฟังมันรู้สึกไม่ดี
อืม
แล้วพี่ทำไงพี่ทำไง
เราไม่ได้มาเราไม่ใช่อะไร
แล้วพี่ทำไง
โอ้ยกูได้ยินกูยืนอยู่ข้างพ่อกูเลย
เออ
เฮ้ย
มันพูดโอ้ยถือไอ้นี่มาไอ้ลิเกขอทานโอ้โหกูนี่
เฮ้ย
มึงวิ่งเข้าไปต่อยมันเลย
ยืนดูมัน หามันคิดถูกมันพูดดี ลูกกำนันเหมือนกัน ลูกกำนันไอ้พวก
ใหญ่ฟ้องเหรอ
กูเลยไม่กล้าขอบคุณทุกท่านนะฮะยังไงเห็นพี่ตีบอกว่าคนเยอะอย่างนี้ทุกวัน
ก็ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่จะเยอะแล้วก็
ครับ
แต่วันธรรมดาก็ทำงานกัน
วันธรรมดาพี่ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว
ทำไมไม่เล่นล่ะพี่เล่นทุกวันดิ
เล่นทุกวันเล่นทุกวันคนก็เบื่อสิ
เอาเฮียละม้าที่เอามาปล่อยเดี๋ยวม้าก็ปล่อยไม่ได้ มึงต้องปล่อยทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์
เขามีช่วงเว้นของเขาช่วง
อ๋อที่นี่เขาดูดวันไม่วันคนที่นี่
พักผ่อน เขาต้องเก็บเงินเก็บทองพักผ่อนทำงานเขามีธุระของเขาจะมานั่งดูทุกวันไม่ได้
ก็เล่นเฉพาะเสาร์อาทิตย์
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คือตั้งใจเอาไว้ว่าปิดวิกเนี่ย
มาผ่อนคลายเสาร์อาทิตย์
จะไม่ปิดวิกแบบลิเกทั่วไปธรรมดาคือตั้งใจว่าจะมีน้องๆศิลปินจริงๆแล้วไม่ได้คิดว่าน้องๆศิลปินเนี่ยจะมาช่วยเลยก็ตั้งใจว่าจะปิดวิกเพราะว่าน้องๆว่างงานกันด้วยก็จะได้รวมกลุ่มกันจะได้เกาะกลุ่มกันไว้
เป็นพี่ผมถึงมาถ้าเป็นไอเด่นชัยเปิดผมก็ไม่มา ไอเด่นชัยก็เตี๋ยวเรืออะไรเนี่ยผมก็ไม่มา
ต้องมาสิกับเพื่อน
แต่ก๋วยเตี๋ยวเขานี่อร่อยมากนะพี่
อร่อยโอ้โห
เป็นไงบอก
พูดถึงก๋วยเตี๋ยวพี่เด่นอันนี้คือพี่ชายกล้าเลย
อร่อยมากเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
ผมเลยกล้าพูดเพราะว่าเล่นอยู่ด้วยกัน
ทำไม
ก๋วยเตี๋ยวพี่เด่นนะผมบอกให้เลยว่ากินชามแรกปุ๊บเนี่ย ต้องสั่งอีกสองอ่ะ
โอ้โหอร่อยเลยพี่
มันให้น้อยพี่ ไปแดกหมูไม่อยู่ชิ้นกว่าลูกชิ้นก็เม็ดครึ่งไอ้เหี้ยแบ่งเป็นม้าเลย
มาแล้วจะเอาไหม
อ้าวอ๋อไม่ใช่อันนี้เด่นชัยเหมือนกันใช่ป่ะอันนั้นเด่นชัยอเนกลาภครับ
อ๋อ
คนละสาขา มีสาขาอันนี้พี่เด่นของเรา
เขามี10 สาขา
ก๋วยเตี๋ยว พี่เด่นตอนนี้
พี่เด่นนี่เป็นมือขวาผมเลย
ลิเกสู้ชีวิตนะพี่สังเกตดิ
ยังไงครับพี่
ทำไม
เห็นป่ะเนี่ย ลิเกไม่มีงาน
อืม
หน้าฝนเนี่ยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวพี่ติจริงตั้งใจจะทำฟาร์มกุ้ง
เออ
เปิดฟาร์มปลาเห็นป่ะ
แล้วเป็นไง
มีฟาร์มหมาอีก
เออ
แล้วเดี๋ยวไก่แก้วเนี่ยเปิดอู่รถ
อันนี้เรื่องจริงนะ
ใช่
เนี่ยจริงนะนี่กูคิดละ
พูดเรื่องจริง
เออ
ทำไม
เดี๋ยวถ้ากูจะมาเปิดที่อยุธยาเนี่ยมาเปิดในที่ตำบลบ้านแหเนี่ย
จะเปิดอะไรพี่
ซ่อง กูขับมาไอ้ที่มันเงียบว่ะ
เหรอ
ตำรวจเข้าไม่ถึงมึงเอาไว้เอาเหอะ
มึงจะเปิดซ่องโอ้โหอย่างนี้เราไม่ต้องทำมาหากินกันเลยดิ
ทำไมวะ
ลิเกคณะนี้ก็ไปกันหมดเลยเนี่ย
ก็เอาไปข้าวไปให้พี่
เอาข้าวไปให้พี่เพราะพี่ต้องเลี้ยงเด็กที่อยู่ในซ่อง
ครับผม เลี้ยงเด็กที่อยู่ในซ่อง
กี่คน
เด็กอยู่ในซ่องจะมี
ไม่เมียน้อยมึงกี่คน
มึงถามเพื่ออะไร
แต่ไม่มีเขาเป็นคนรักลูกรักเมียมากครับ
ไม่มี ครับผมรักครอบครัว
เขาเป็นคนรักครอบครัวเป็นคน
ไอ้ผมกล้าพูดเลยผมมีลูกมีเมียแล้วผมไม่อายคนหรอกจริงๆแล้ว
ต้องบอกว่าเขาเนี่ยทุกเดือนเขาจะต้องเอาเงินประมาณสัก3,000 ถึง 40,000 บาทไปที่บ้านเด็กกำพร้าเพื่อไปบริจาคครับผม
เฮ้ยไปทำไม
ถามว่าทำไมเขาถึงไปบริจาคที่นั่นบอกไปครับเพราะอะไร
เขาอนาถสงสาร ลูกผมอยู่ที่นั่นครับ ไอ้แนะมึงพูดอะไรวะเฮ้ยไม่ได้อยู่วันนี้เมียผมมาด้วย
ครับผม
เมียผมนั่งอยู่นะครับใส่เสื้อสีขาวปรบมือให้เมียผมหน่อยครับ
โอ้
ไม่ตบมือให้มินครับ
ไม่รู้ดิ
ฮะ
เสื้อสีขาวเมียผม
อ๋อน้อง
เสื้อสีขาวเสื้อสีขาวไม่ใช่คนนี้ครับคนนี้ครับที่ผมชี้ครับ
เดี๋ยว ชนินไม่เรียกชนินไม่นี่เหรอไม่นี่เหรอมา
ใครอ่ะ
พี่ติเรียก
ไอ้ที่นั่นคนเหรอใหญ่ยัง ใช่คนเหรอ
คนน้ำไปหน่อยเหี้ยเละเลยล่ะ
สาวนรสิงห์มานี่เร็วน้องชนินมาหาพี่เร็ว
ไอ้ที่นั่นคนหรือตู้เย็น
มาหาพี่เร็ว
มาตัวเองมา
เธอมานี่ดิ
มา
หาพี่เร็วมาร่วมสนุกกัน
มาปรบมือให้กับพี่ชนินนะครับผม
ชื่ออะไรนะ
ชนิน
ชอบมาทุกคืนแหละ
มา
ไอ้เต๋ามึงชอบไปสายเนี่ยมึง
มา
อ๋อมาหน่อยเขาบอกเอ้ยเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเขาชื่อน้องเปรี้ยว
เปรี้ยวนี่วัดจากอะไรจากกินตัวจากเสื้อผ้า
มาเร็วชนินมาเร็ว
เอามาหน่อย
มาพี่มานี่มา อ้าว มาลูกเดินมาพี่มา
สุดยอดเลยพี่ชนินนี่ชื่ออะไรนะนิน พี่ชนิน
ชื่อน้องเปรี้ยว
ชื่อเปรี้ยวเหรอครับบัตรประชาชนนี่สมพงษ์ใช่ไหมครับ
สมแม่มึงดิ
เอางี้ที่ยืนอยู่ทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5เนี่ยผมให้เลือกเลยอยากหอมแก้มใครผมให้เลือกเลย ชี้เลย อย่าชื่อหอมแก้มและสามารถเอาจมูกเราเนี่ยไซส์ซอกคอได้เลยผมให้เลือกเลย คนไหน
ไอ้แม็กบอกเขาด้วยอย่าเลือกกูนะกูมีพระนะไอ้เหี้ย แล้วแม่งร้อนนะ
ผมให้เลือกผมให้พี่เปรี้ยวเลือก
เฮ้ย เป็นไงไอ้ควายมึงเอาไหวไม่ทันไว เป็นไงควายไปยืนอ้อล้อจะให้เขาหอมมึงก็รู้ว่าเขาจะหอมไอ้ควายทำไมเป็นนั่งให้เขาหอมมากูร้อนแล้วมา กับกู มาเลยมาไอ้สัตว์ถอดหมวกรอ มานี่ไอ้หนูหอมพี่คิดว่าทำบุญกับพระมาเลยมา โอ้โหนี่ใช้แป้งเบอร์อะไรเนี่ย
คนนี้ขอผมขอเพราะว่าถ้าเกิดหอมเขาสิวเขาจะขึ้นเขาเป็นคนที่ดูแลหน้ามาผมขอจูบปากดีกว่าครับพี่นิน
โอ้ยงั้นน่ะ
ผมขอดีกว่าถือว่าผมขอ
มึงบอกเขาด้วย
ทำไม
ไอ้ที่เขาโบกอะต้องเป็นกู โบกก่อนกูแล้วกูจะทำอะไรอะกูก็โบกไม่ได้อะดิ พี่กล้าหอมผมไหม ผมให้พี่หอม
เฮ้ยพี่เขาไม่กล้าหรอก
ไอ้เนโทพี่ อะไรนะ
อ๋อเดี๋ยวพี่เด่นคนนี้เหรอไม่ได้โอเค
มาพี่มาผมให้พี่หอม
กลัวพี่เด่นถึงด้วย
พี่มาใกล้ผมพี่ผมถามจริงนี่พี่ทาแป้งหรือพี่ใส่หน้ากากมาเนี่ย หนาขนาดนี้
The Mask Singer ไง
อะไรนะ
นี่หน้ากากอะไรถ้าเกิดมึงคิดว่าเขาจะเป็นหน้ากากอะไรอย่างงี้
โอ้โห มาพี่มา เขายังไม่ทำหน้ากากโขงราชบุรีผมก็พูดไม่ได้พี่มาใกล้ผม ผมให้หอม เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวค่อยคล้องเดี๋ยวค่อยคล้องมาอะไรคล้องอะไรก็ได้ ทำไม อาย
เดี๋ยวอาย
อายทำไมอายลืมตาได้ลืมตาคุยเลย
เขาลืมแล้วพี่
พี่อายุเท่าไหร่นะโทษทีถามพี่อายุเท่าไหร่นะพี่อายุเท่าไหร่ละ อายุเท่าไหร่
ไม่ถาม
30หย่อนหย่อน หย่อนอีก4กว่า30หย่อนพี่มีแฟนหรือยังถามจริง โอ้โหนี่มือสากมากนี่ทำงานก่อสร้างวะเนี่ย วันนี้ใกล้ๆดิ อายุเท่าไหร่นะพี่30กว่ามีแฟนหรือยัง
ต้องถามว่าอายุเหลือเท่าไหร่
อะไรนะผ่านมากี่คน เอางี้ดีกว่าถามมากี่คนไอ้ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบชีวิตส่วนตัวแล้ว ทวนนี้ยังตดดังอยู่ไหม ฮะ กูว่าถ้าทรงนี้นะ
มันเป็นยังไงมันยังไงพี่
เราจะยังไง
คือกูเคยเจอเพื่อนกูเนี่ยเป็นเงี้ย
อีนัตตี้ดีกว่าอีนัตตี้เนี่ย
อีนัตตี้เดอะคอมมาเดี้ยน
เพื่อนเรา
ตอนนั้นคบกับผมยังไม่มีแฟนไงนั่งในรถตด พูดบ้าตดโอ้โหดังอ่ะ ตอนนี้มีผัวประมาณ 4-5 คนแล้ว
แล้วเป็นไง
แต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่มี งี้ไม่มี
ยังไงต้องยังไง
รุ่นนี้นะ ออกแต่ลมเหมือนคนถอนหายใจอ่ะ มาพี่มาหอมผม
มาดิ
หอมได้ไม่เป็นไรผมจะไปแล้วจะรีบกลับ
น่ารักอ่ะ
เมียผมไม่หึง ใครอยากให้หอมปรบมือหน่อย
ผมเป็นไงครับผม
หอมได้แต่มีข้อแม้อย่าล้างอย่างนี้เข้าใจป่ะหอมได้แต่อย่าล้างเข้ามาอย่างนี้เข้าใจป่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมกลัว หอมธรรมดาอย่าดึงถ้าดึงเนี่ยมันใจคอไม่ดี
อันนี้อะไรดำๆติดคอนะ
ไม่ใช่สร้อยที่ใครเขา ไม่ใช่ปากเหี้ยมึงไปไกลกูไป มันอามพี่มันอามพี่ไงมันไม่รู้ว่าพี่เป็นใครไงผมรู้
เอาทั้งหมดที่เก็บกดนะพี่ลงกับมัน
โอ้ยไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้มั้ง มา
มา
ผมหอมพี่ดีกว่า
เต็งเต็ง
ผมหอมพี่ดีกว่าถ้าพี่หอมผมพี่หอมลิได้ข่าวว่าหอมลิเกมาทั้งโรงแล้วเนี่ย
จริงป่ะ
จริงไหมพี่หอมลิเกมาทั้งโรงจริงป่ะ
ผมได้ข่าวเนี่ยผมได้ข่าวมาเหมือนกันพี่
ทั้งโรงเหรอ
แต่วันนี้ผมจะหอมพี่ มาตรงนี้เลยมายืนนี่ไม่ต้องอายไม่ต้องบังอย่าบังเดี๋ยวโอ้โหมึงปิดหน้ากูก็กลัวจิพี่เอ้ย ไม่ต้องบังเอาโล่งๆแล้วพังโล่งๆกูก็เริ่มระแวงเสือกปิดหน้าไปอีกเมื่อกี้
ปิดหน้าคืออะไร แล้วปิดแค่ฝั่งคนดูด้วยนะ
อันนี้
เหมือนกันมามึงดิ
การแรกนี่กันเลยนะทหาร
พี่
ถ้าพี่ดูปากของผมนะพี่เอาปากออกเนี่ยมีเลือดเพราะฟันผมคมมากผมบอกเลย ฟันไม่ยังกับงูจงอางแม่ง หยอกหยอกหยอกล้อเล่นมาผมหอมพี่เอง หันไปนู้นอย่าหันมาจุ๊บปากผมเลย เดี๋ยวอย่าเฮ้ย โอ้ยกูนี่ขนลุกไปหมด ไม่ต้องเหนียวเดี๋ยวหอมเอง
มึงดูกูเลย
เฮ้ย
มึงเอาที่หมายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
นาย โชคดี โชคดี อะไรวะ
อันนี้ไม่ได้จากอะไร
เอาใหม่อ่ะ
คือ รูสะดือใหญ่มากกระเจียวอูปุ๊บ ปุ๊บเข้าไปเลยเมื่อกี้ ไอ้ที่เขาไม่ได้ยังไงไม่รู้ โอ้โห จับกูโยกอยู่เลยเมื่อกี้คงจะเพลินไง
เหมือนเข้าไปในกรงโปมึง
ขอบคุณพี่มากนะฮะ ที่กล้าเล่นกับพี่เพราะว่าพี่ติบอกว่าพี่เป็นคนดูที่มาดูประจำ มาดูทุกวัน
เป็นคนดูที่น่ารัก
ใครที่อยากให้เราเล่นแบบนี้ครับมาดูบ่อยๆครับเดี๋ยวผมมาช่วงหน้าผมมาเล่นด้วย มาดูกันสาวแย่ขอบคุณน้องเต๋า
ครับอาจารย์
มากี่ครั้งแล้วนะมากี่ครั้งแล้ว
หลายครั้งแล้ว
มาหลายครั้งแล้วนะว่างก็มาเที่ยวมาช่วยกัน
มาเที่ยว
ขอบคุณพี่ติมากนะพี่นะขอบคุณแม่นะครับที่เมตตาพวกเรา
ขอบคุณ
วันใจจากวันสขอกราบสาภัยนะครับอยากให้ท่านมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะกลับบ้าน พรุ่งนี้มาชมกันใหม่
พรุ่งนี้หยุด
มึงหยุดทำไมกูจะประกาศให้เล่นเนี่ย
เล่นพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
พรุ่งเสาร์อาทิตย์ครับอาทิตย์หน้าใครว่างมาชมกันใหม่นะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะฮะ
ก่อน ดีครับ ขอบคุณขอบพระคุณนะครับน้องนายน้องโน่น้องแน็กนะครับแล้วก็ขอบพระคุณ ศิลปิน บางส่วนของ ศรราม น้ำเพชรนะครับก็วันนี้ก็มาช่วยกันเต็มที่นะครับก็พวกเราก็ไม่ทิ้งกันนะฮะก็ มีอะไรนะครับก็ อาทิตย์ไหนถ้าศิลปินท่านใดว่างเดี๋ยวผมก็จะน้องๆนะติดต่อมาหลายคนแล้วว่าถ้าว่างจะมาช่วยพี่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าว่างนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราศิลปินครับขอบคุณมากนะครับ
ผมขอบคุณนะครับอาจารย์ใดกลับไว้เป็นสภาพขอกราบสวัสดีครับอาทิตย์หน้าเจอกันครับกับทีมงานกิตติกร ไชโยวันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อเพิ่งเคยมาเหรอพี่มาครั้งแรก
กำลังสด
เดี๋ยวพี่ติ